วิกาซัง วิกาวังวิกาซัง ตอนแก๊งอันธพาล อี พี สอง เฮ้ยเพื่อน ทำเห็นอย่างดีเนาะเฮาบ่มีเห็นอย่างเลย เพื่อนหยุดพูดอีสานแล้ว เกลียด อ้าวไอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ย เราเจอแก๊งนักเลงแล้วอะนั่นนั่นน่ะ แก๊งอะไรอะ วิไม่รู้อะแต่เป็นแก๊งนักเลงอะไปดูดิ นั่นนั่นน่ะ หืม แก๊งนี้นะ อันตรายมาก ขอต่อยหน่อยแล้วกันนะ หยุดก่อน หึแก๊งพวกเองชื่ออะไร เฮ้ย ไม่ต้องรู้หรอก จะบอกให้ก็ได้นะ แก๊งพวกข้าชื่อว่าแก๊งกวาดบ้านทุกวัน แก๊งชื่อได้กากมาก มานี่มา มาต่อยกันมา เดี๋ยวดิอุ้ยไม่เอาไม่ไหวแล้วต่อยเลย โอ้โห ต่อยก็สวยดิ เอ้ย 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 โอ้โห จี โอ้ย น็อกเลย อุ้ยตึ เอาอีกไหมเอาอีกไหม ว้าจ้าโอ้ย โอ้ยกว่าจะหักเลย โอ้ยเออ มึงไม่ใช่พระเอกในเรื่องนี้ มึงเป็นพระเอกแต่ไม่ใช่เรื่องนี้เว้ย นี่ โอ้ย โอ้โหเจอสเปคในวันนี้ อย่างนี้ก็ วันนี้ขาขาดไป โอ้โหเฮ้ย ไอ้นี่หล่อว่ะ คือสเปคกูเลย จัดก่อนแล้วกันคำนี้แหละโดนกู นี่ จืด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 หล่อมาก มาดแมนขนาดนี้ ต้องเอาแล้วล่ะเอ้ย จบบริบูรณ์ จวนกันแล้ว เอ้ย เอ้ย โหโหเป็นไงวะ ส่วนมันคนสุดท้ายโอ้โห ย่า